สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับเกม ORC MUST Die ภาคหนึ่งกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ในครั้งนี้นี่เราไม่ได้ปิดเสียง นั่นหมายความว่าเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะ เราก็จะใช้เสียงแบบว่าของมัน auto ไปเลยนะอ่ะเรามาต่อกันเลยค่ะ มาครั้งที่แล้วเราเล่นไปสามด่านแล้วนะคะ โอ้ยได้ห้ากะโหลกทั้งสามด่านเลย ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ บอกก่อนเลยนะ อัปเกรดก่อน ตอนนี้เรามีเจ็ดกะโหลก เออเจ็ดกะโหลก อัพอะไรไม่ได้เลยอะ อ่ะ อัพอะไรไม่ได้ อัพไม่ได้ก็ไม่อัพ ทำไมอะอยากได้กำแพงมากเลย มันไม่ได้กำแพงสักทีนะ พอดีเราเล่นที่ภาคสามมาไง เราเลยรู้ว่ามันมีกำแพง แต่มาเล่นภาคหนึ่งนี่
Huh.
เหมือนต้องเรียนรู้ใหม่ หมดเลยนะคะ
Not much room to work with here. It's a short walk to the orcs from the gate to the rift.
อ่ะเดี๋ยวก่อน อื่นนะคะเดี๋ยวเราเช็ค ก่อนว่า ตัวออกเนี่ยมันจะมาที่ไหน
But those acid pits will come in handy.
ไอ้ตรงนี้ที่เราเมื่อ part part ที่แล้วที่เราลองกระโดดลงไปแล้วเราตายใช่ปะ ตรงนี้นะห้ามร่วงลงไปเลยนะ มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีประตูอยู่ทางนี้ แล้วมันก็จะต้องวิ่งไปทางนี้เหรอ อ๋อโอเค เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีสองด้านเหรอ อ๋อ มัน split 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 แยกมาทางนี้ ไม่ได้การ เราจะต้องจัดการมันตั้งแต่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้ไม่มีกำแพงให้เราใส่อะไรเลย อืม โอเค เรามาดูหนังสือดีกว่า หนังสือมีอะไรเพิ่มมั่ง Restore Player Mana Time to Recharge Recharge อะไรอะ เราไม่เห็นต้องใช้พลังอะไรเลยนะ เอ้ย สล็อตเราได้เพิ่มมาขึ้นอีกสองอะ เดี๋ยวนะ ลองดูนะ ปุ๊กไม่เคยใช้ไอตัวนี้นะคะ Wind Belt นะคะ ผลักและก็ดึงศัตรูออกมา อ่ะอ่ะลองดู อาจจะดึงแบบดึงแล้วก็ให้มันกลับไปป่ะ ย้อนกลับไป หนาม โอเค ป- ประมาณนี้นะ อ่ะ ลองดู ไม่ชัวร์ทุกคน รู้แต่ว่ายิ่งเล่นมันยิ่งโหด เสร็จแล้ว เราจะ โอ้โห คือเราจะใส่ ใส่พื้นตรงเนี้ย แล้วเราก็ ฮึบ ฮึบ
It'll hurt a lot.
ฮึบ ใส่ แล้วก็ต้องใส่น้ำ ได้กี่อันวะ
This just doesn't seem fair.
อ่าได้สองอัน อ่ะ เอาเท่านี้ไปก่อน นี่พวกยังไม่ตั้งมาโครเลยนะ ยังไม่ตั้งมาโครเมาส์เลยอะ
They're breaking through!
ซึ่งไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า ที่จะแบบว่ากด กดทีเดียวแล้วให้มันแบบว่ายิงออโต้อะไรประมาณนี้ มัน มันวิ่งแยกไปไหนวะเนี่ย มันจะต้องวิ่งแยกไปซ้ายขวาเหรอ จริงเหรอ เฮ้ย บุ๊กว่ามันเยอะอยู่นะ โอเค โอเค เดี๋ยวเราลองใช้ท่าสอง ท่าสองคืออะไรอะ ผลักเหรอ อ๋อ โอเค โอเค เฮ้ย ได้อยู่ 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 โอเค ผลัก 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 แต่ว่าต้องใช้มานาด้วยนะ นั่นไงมีมานาด้วยจริงๆด้วย โอเค เฮ้ย ดี เหมือนภาคสามไม่มีไอ้ตรงเนี้ยว่ะ ไม่มีไอ้ตัวให้ผลักเนี่ย ค่อยๆเดินมานะจ๊ะ เดินมานะจ๊ะ จากนั้นเราก็ใส่กำแพง number ห้า ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ไปด้วย โอเค เราเลือดเต็ม เก็บยังไงมันก็ไม่เข้าหรอก อ่ะยิงเลย โอ้ เฮ้ย เราต้องจัดการไอ้ตัวยิงก่อนไหม มันแบบว่ามันเกะกะมากเลยอะ ไอ้ตัวยิงอะ ไอ้ตัวยิงมันยิงใส่เราไง ฮึบ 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 โอ้ เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย รำคาญมาก โอ้ หลุดมาได้ไง โอ้ หลบไอ้ตัวยิงตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยว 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 จะไปไหน เฮ้ย ทุกคน หลุดว่ะ ทุกคนหลุด ทุกคน จะไปไหน จะแยกไปไหน เฮ้ย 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 โอเค โอเค เฮ้ย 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 กลับมาเดี๋ยวนี้ กลับมา โอ้โห กลับมา จะไปไหน หลุดปะวะเนี่ย โอ้โห next wave มาเร็วมาก เดี๋ยวนะ เอ่อ ปุ๊กว่านะ เราอาจจะต้องเอา เอาอันเนี้ย มา slow slow นิดนึงนะคะ ให้มันมาทีละ ทีละนิด ทีละนิดนะคะ เออ ให้มันมาทีละนิด ทีละนิด ข้างบนใส่ ใส่จี่ช็อตข้างบนไปด้วยได้ไหม ดีไหม ตังค์ไม่พออ่ะ ฮึบ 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 พัก พักไป พักไปแล้วเดินมาใหม่ เดินมาใหม่นะจ๊ะ โห เยอะ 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 พักไป พักไป โอเค โอเค เงิน เงินเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผลักไป อุ้ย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 หลุดหลุดหลุด โอเค เอ่อ แปะ แปะ อะ ปุ๊กว่านะคะ เราจะต้องใส่ เอ่อ ตัวนี้ด้วยนะคะ ให้มันสโลว์สองข้าง เวลามันมา มันจะได้แบบว่า ติดบ้างอะ ติดตรงนั้นบ้าง แล้วก็เดี๋ยว ตรงนี้ ใส่หนามไปหน่อยไหม
This will be good.
โอเค โอเค พอได้ละ พอได้ละ ไป มีกี่ มีกี่ มีกี่แฟลก มีห้าทับหกค่ะ ยิงเลย ยิงเลย อะ อะ คือการที่เราใส่นะคะ มันจะทำให้แบบว่ามันไม่ได้กลูกันมาทีเดียวไงทุกคน เราจะได้แบบว่าเป็นระลอก ระลอก ระลอก เราก็เลยใส่โคลนเอาไว้ให้มันแบบว่า เออ เออ เดี๋ยวยืนตรงกลาง เวลาใช้พลังที่สองมันจะได้พอดี มันจะได้ผลักไปพอดี พอดี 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 หลุด เออ โอ้โห มันวิ่งมาละ มันวิ่งมากันละ ปึ๊บ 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 คอมโบ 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 ผลัก เออ โอเค ตอนเนี้ยมีเงินซื้อ ซื้อจี เดี๋ยว เราควรจะใส่จีฝั่งไหนมันมาฝั่งไหนมากที่สุด ใส่จีหัว ใส่จีหัว ไม่มีเวลา พักก่อน ไม่มีเวลาใส่จีทุกคน เดี๋ยวนะ เลขหก
A little present for you.
โอเค โอเค ใส่จีเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ เลขหก โอ เค
This is gonna hurt me more than it hurts you.
แล้วก็ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
No, wait, other way around.
มา ต่อนะคะ เวฟที่ห้าแล้วนะคะ ไอ้พวกยิง มีความรู้สึกเหมือนเรายิงไม่ค่อยแม่นเลยเนาะ มันโดนหรือเปล่าวะเนี่ย ฮึบ ฮึบ หลบ หลบ โอเค หลบ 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 แน่จริงมา โอ้ยให้มันเดินเข้ามาเถอะ โอเค เหมือนตัวยิงมันจะแบบว่ามันจะอ่อน เลือดมันจะน้อย น้อยนิดกระปิดลิดหรือเปล่าวะ แล้วทำไมไม่ตายล่ะ น้อยแล้วทำไมไม่ตาย โอเค เราใส่จีข้างบนได้อีกอันหนึ่งแล้วค่ะ
Me more than it hurts you. No, wait, other way around.
แล้วก็ใส่หนามตรงนี้ได้อีก หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะใส่โคลน หรือนี่ใส่จีตรงนี้อีกนะ กำลังดี เฮ้ย แล้วเราติดผนังไอ้ตรงนั้นได้หรือเปล่าวะ ติดกับดักผนังตรงนั้นได้หรือเปล่า ปล่อยค่ะ ปล่อย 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 ให้มันเข้ามาในกับดักของเรา ว้า ใครหลุดค่อยยิง ไหน ใครโผล่หัวมาค่อยยิง เอาไปหมดแล้ว พัก โอเค โอ้ย รอบนี้มันมีตัวยิงมาด้วย ไม่เป็นไร เรา เราจะแทงอย่างเงี้ยแหละ เราจะไม่แทงดีกว่า เลือดหายไปครึ่งแล้ว โอเค เหมือนเลยขวดเลือดอยู่ตรงนั้น ขวดเลือดอยู่ตรงนั้น วับ วิ่งมาเอาแป๊บหนึ่ง <laughs> วิ่งมาเอาขวดเลือดแป๊บหนึ่ง อันนี้เว็บสุดท้ายแล้วเหรอ นี่เว็บสุดท้ายแล้วเหรอ จริงดิ จริงดิ แอบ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  เรียบร้อยค่ะ อ่ะมา อัปเกรดนะ อัปเกรดโคลนค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าอัปเกรดได้ โคลนนี่ต้องอัปเกรดให้มากที่สุด ทำไมแค่สามกะโหลกเองอะ ไม่เข้าใจเลย อย่างนี้ อัพได้อีกไหม อัพไม่ได้หรอ เอาโคลนอัพได้แค่ครั้งเดียว งั้นอัปเกรดหนามที่พื้นละกันนะคะ โอเค มันก็จะแบบว่า มันก็จะเร็วขึ้นด้วยใช่ไหม อ่ะ ต่อไป ไปกันต่อเลยนะคะ เอาละค่ะ ต่อมานะคะ ในด่านที่ห้านะคะ จะบอกว่าปุกไปตั้งมาโครเรียบร้อยแล้ว เราไม่จำเป็นต้องกดคลิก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 อีกแล้วนะคะ กดทีเดียวมันจะยิงรัวๆๆๆให้เราเลย นี่ก็คือข้อดีของการใช้เมาส์มาโครค่ะ
Is it just me, or do these attacks seem more organized these days?
เอาล่ะด่านนี้นะคะเรามีอัศวินมาเป็นเพื่อนเรา ด้วยเหรอ
Works for me. I like it when all the enemies bunch up for mass slaughtering.
เดี๋ยวเดี๋ยว จุดนี้คือจุดที่ต้องระวังไม่ให้ออกมา งั้นเราดูขอดูทางเดินมันแป๊บนึง เหมือนจะมีหลายประตูนะ มีสองประตูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องทำที่จุดนี้จุดเดียวก่อนเลยค่ะ เพราะว่าจุดนี้คือจุดรวมสองประตูไง เอ่อ เช็คก่อน มันมีอะไรมาใหม่บ้าง มี ปึ๊บ เอ้ย ไออันเมื่อกี้มันดีมากเลยนะ ไอตัวเนี้ย ไอตัวผลักเนี่ยมันดีมากเลย ฮึบ หนาม คือ นั่นไม่ใช่เมาส์มาโคร เวลาคลิกก็เลยคลิกไม่ติดเลย ไม่เป็นไร เรามีปุ่มอีกปุ่มหนึ่ง ไม่ใช่ละ ฮึบ ฮึบ ต้องคลิกดีๆ เอา เฮ้ย เราอยากได้อัศวินมาช่วยเราในการยิงด้วยนะคะ เอาล่ะ ประมาณนี้เลย ไปกัน เดี๋ยวขอตั้งอัศวินก่อน หมายเลขหก หมายเลขหก ให้เขาช่วยยิง ให้เขาช่วยยิงตรงนี้ ให้เขาช่วยยิงตรงนี้ สองคน จากนั้น
The last thing you'll ever see.
โคนค่ะ โคนอย่างเดียวเลย ตังค์ไม่มีแล้ว อ่ะ แค่นี้ก่อน
Here they come!
โอ้โห โอ้ ทำไม
Kobold!
พื้นมันสั่นขนาดนี้ อุ๊ย ทำไมตัวมันเล็กจังวะ
Dog-sized vermin with a two-week breeding cycle?
มันวิ่งเร็วอะ ตัวนี้มันวิ่งเร็วนะมันก็ฆ่าง่ายเหมือนกันนะเนี่ย โอเค มาจากทางนู้นเหรอ โอ้ ตั้งมาโครนี่ก็ดี แต่ทำไมเรายิงไม่ค่อยจะตรงเหลือเกิน เราก็อยู่นิ่งๆของเราแล้วนะ จัดการไป สะสมหาเงินค่ะ โอ้โห ยังมาไม่ถึงโคลนเลย เรานี่จัดการมันได้หมดแล้วอะ โอเค แปดร้อย แปดร้อย เอาอะไร เออ แปดร้อย เราใส่ เราใส่กำแพงดีกว่า โอเค อะ อันนี้ยังไม่เปิดเหรอ โอ้ย เปิด ดูเหมือนจะเปิด ดูเหมือนจะเปิด หรือยังวะ ยังไม่พังนี่นะ อันนี้มาก่อน รอบนี้มันมีตัวยิงมาด้วยค่ะ ทุกคน เก็บเงิน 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 เอาสิ โผล่มา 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 ไอตัวยิงมันช่วยเรายิงอยู่หรือเปล่า อ๋อ ช่วยนะ เออ เห็น เห็นอยู่ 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 หรือว่าเราจัดการซื้อไอตัวยิงยิงมาช่วยเราเยอะๆ ดีไหม ตอนเนี้ยหันไป หันไปสร้างอะไรไม่ได้เลย แป๊บหนึ่ง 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 เราสามารถ คลิกขวา คลิกขวามันจะเป็นการโจมตีที่หนักขึ้นนะ เอาตัวยิงเพิ่มดีกว่า ฮึบ ฮึบ โอเค เอาละประตูนี้มาแล้ว ประตูนี้มาแล้ว ประตูนี้มาแล้ว
Bye-bye, evil guys.
ฮึบ ฮึบ ผลัก โอเค ผลักไป ใส่หนามพื้น เอ้ย เราไม่ได้เอาหนามพื้นมานี่หว่า เราเอามาแต่ไอตัวกำแพงอะ
Yeah!
เฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้ว่ะ ตรงนี้ได้อยู่ มันก็เป็นโคลนต่อ ฮึบ ฮึบ
This just doesn't seem fair.
อุ๊ย ตรงนี้วางไม่ได้ ฮึบ
They'll never see this coming.
ฮึบ แล้วก็กำแพง ข้างบน ตังหมดแล้วอะ ปั๊บ โอเค ไป ปลดปล่อยค่ะ มีตัวยิงนะคะ เราต้องรีบจัดการก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันมายิงตัวทหารของเรา ทหารเราตายเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นมาใหม่หรือเปล่า เราไม่แน่ใจ ไอตัววิ่งเร็วก็มา ไอตัววิ่งเร็วนี่ถ้าเกิดเจอหนามนี่มันก็ตายเลยนะ ดูจากภาคสามนะ ภาคหนึ่งไม่รู้ <laughs> โอเค ตอนนี้ยิงมันมากเลยทุกคน ทำไมฉันไม่ใช้เมาส์มาโครตั้งแต่ภาคตอนแรกเลยวะ รัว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 ชอบการยิงที่มันแบบว่ากระสุนไม่จำกัดแบบเนี้ย เออ ถ้าต้องไปนั่งหากระสุนนี้ไม่ไหว เออ เพิ่มคนยิงดีกว่า ช่วยเพิ่มคนยิง ฮึบ เฮ้ย ทำไมมันมีข้างบนนี่หว่า เราขึ้นไปใส่คนข้างบนได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ยืนอยู่ตรงนี้เหรอ เอาใส่สักคนนึงแล้วกัน เราว่าการที่ใส่ข้างบนเนี่ยมันรับอับสายตามากกว่านะ โอเค คอมโบ คอมโบเซต เดี๋ยวข้างหน้าตรงนี้ใส่โคนให้หมดเลย ด้านหน้าแล้วก็ใส่ อ่า ผนังกำแพงฝั่งนู้น ยิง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  โอ โอเคเรียบร้อย ต่อไปใส่ผนัง ใส่ตรงนี้ก่อน กับตรงนี้ด้วย อ่ะ เรียบร้อยค่ะ มา ทีนี้นะคะ มาสองฝั่งเลย มาสองฝั่งเลย อึ๊บ ค่อยๆใส่ไป ค่อยใส่โคลนไป ใส่โคลนไป พื้นมันจะแบบว่าเหมือนเดินกาวติดเท้า ยิงรัวๆๆๆๆยิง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 มานะปึ๊บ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 โอเค โอเค ผลักเถอะ ผลักเถอะ ผลักกลับไป ผลักกลับไป มานาหมด ยิงต่อ โอ้เลือด ข้าอยากได้เลือด ข้า มาเอาเลือดตรงนี้เลย เฮ้ย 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 เหรียญ เหรียญ อยากไปเอาเหรียญตรงนั้นอะ เอาไม่ได้แล้วอะ <chuckles> หยิบเหรียญไม่ทัน ชนะเรียบร้อยค่ะ ขอกะโหลกแบบเยอะๆได้ไหม อุ๊ย อัปเกรดก่อนเลย ตอนนี้อัปเกรดอะไรได้บ้าง อ้าว อัปเกรดไม่ได้มีแค่เจ็ด เออ ถ้าเกิดอนาคต อุ๊ย อันนี้ก็น่าอัปเกรด ไอ้ตัวนี้ก็น่าอัปเกรด ไม่มีอ่ะ ไม่มีกะโหลกอ่ะ ต้องเล่นซ้ำๆเหรอ อ๋อ ไม่ ต้องเล่นให้แบบว่าได้กะโหลกให้ครบ แต่ว่าจะเล่นซ้ำแล้วมันไม่ได้กะโหลกเพิ่ม อ่ะ ไปด่านต่อไปค่ะ เอาละค่ะ ด่านต่อไปนะคะ ปุ๊กคิดว่ามันน่าจะนานมากเลยนะคะ เพราะว่าศัตรูเนี่ยมาสองทางเลยค่ะทุกคน ดังนั้นการมาสองทางแถมมันไม่มีจุดที่เราสามารถรวม รวมออคให้มันโจมตีในจุดจุดเดียวได้นะคะ ก็คือเท่ากับว่าเราจะต้องสร้างป้อมสองทาง แล้วก็คอยวนไปวนมาเพื่อที่จะมารักษาป้อมทั้งสองทางนะคะ อันนี้งานใหญ่เหมือนกันนะทุกคนนะอ่ะงั้นไว้ part หน้าเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย